พี่น้องกำลังสิแพ็คไส้กรอกให้ลูกค้า เจ้านี้หม่ำหม่ำหนึ่งกิโลกับน้ำหมูอัด หม่ำหนึ่งกิโล นี่มาของมาใส่ไหมหมูอัดเลย หม่ำเนื้อก็สั่งสั่งได้นะท่านผู้ชม น้ำเนื้อสูตรนี้ใช้ตับพี่น้อง อันนี้ ต้นทางมันก็จะแห้งแบบนี้นะ ล้างมือเราได้พี่น้องเด้อมือสะอาด <laughs> บ่ได้ใช้ถุงมือดอก เดี๋ยวสิว่ากันเด้อ มัมเนื้อได้ไปแล้วหนึ่งกิโล
ก่อนได้ไงก่อนได้ก็ได้
อ่ะ เดี๋ยวเอานี้ไปใส่ ทอนๆหน่อยๆกัน ในนี้ หมูหนึ่งวุ้นเส้นหนึ่ง ตัก สี่ชั่วโมงเหรอพี่น้อง ตื่นตั้งแต่ตีห้าวันนี้ มาทำไส้กรอก อันนี้ก็สิบโมงครึ่งละ ตากสี่ชั่วโมงแล้วนะตากพัดลมเนี่ย หมูวันกำลังซีน หมูวันกำลังซีนอยู่ ผู้ใดสนใจบอพี่น้องช่วงนี้ก็สั่งได้ปกตินะครับออเดอร์ก็มาเรื่อยๆ ขายเรื่อยๆครับไม่ได้ไล่สดขายหรอกพี่น้อง แท็กซี่ไล่ขายจังไดบุ ไล่สดขายไส้กรอกอ่ะหมูวันไล่นะ เนาะ
เมื่อไรไม่เป็นพูดบ่เป็น
พัง หมูวันก็บอกว่าเก่ง ข่อยก็บอกว่าเก่ง <coughs> ก็พ่อเบาได้ละวะ ไม่ได้ปากกึกจังนะหมูวัน หมูวันเธอมันไม่ไล่ขายของช่วยฉันว่ะ
ฉันชอบเสนอความคิด
เอาล่ะ มา หนึ่งกิโลท่านผู้ชม
เสนอความคิด
ใส่กรอกงามงาม
ชอบเสนอความคิดให้แต่ก็ไม่สนใจฉันหรอก
<coughs> หาว่าไปทัวลาย หมูหนึ่งวุ้นเส้นหนึ่งจะมีหมูครึ่งสองคนนะแล้วก็วุ้นเส้นครึ่ง เดี๋ยวเอานี่กัน เอาหมูกัน สั่งกิโลอยู่พี่น้อง ช่างตาช่างอยู่มองเห็นตาช่างมองพี่น้อง <laughs> การทำงานที่พี่น้องทำงานก็เหมือนงานอันนี้ก็เหมือนงานประจำของเราได้นี่ <laughs> เพราะเราไม่มีงานประจำโอ้ยอันนี้เกินนะหมูว่
ไม่ได้งานอดิเรก
งานอะไรเลยเหรอ งานประจำคือทำคลิปใช่ไหม หางานประจำอยู่พี่น้องมูจอมมีงานประจำให้ตูคอยเห็นปะ
นี่กับมาไปเขาอ่ะ
มีกับบ่ไปไปที่เก่าจ้า ไส้กรอกแห้งสวยๆนะต้นทางปลายทางอาจจะมีน้ำออกเด้อพี่น้องเด้อ สว่ากันเด้อ มีสุดเจ้าแล้วนะน้ำ น้ำออกมีสุดเจ้าเห็นมัน ตัวนี้คืออัน ไอ้ไส้กรอก หมู
หมู
หมูไส้กรอกหมู ไม่ใช่มีกี่เจ้า เส้นสองโลเจ้านี้ สองกิโล ใหญ่กล่องกันเดี๋ยวมุมกล่องกัน ทายอันการทำงานของตุข่อยให้ผู้เจ้าเบิ่งซื่อๆนี่แหละพี่น้อง ว่ามีหยังหลายดอก รู้ว่าเราก็ รับออเดอร์เรื่อยๆไส้กรอกไม่ใช่ว่าเงียบหายไปนะรับทุกวันครับออเดอร์ เมื่อกี้ ก็สองสอง เจ้าเจ้าเมื่อกี้สองกิโลเหรอที่สั่งเมื่อกี้ ผมตอบขอความไปเมื่อกี้สั่งคนสั่งสองกิโล อันนี้ไส้กรอกวุ้นเส้นครับท่านผู้ชม งามคือกัน
ว่ายังจะโตคือเก้านั่นล่ะ เห็นปะ
แต่โปรส่งฟรีเหมือนเดิมจ้า
โตเหมือนเดิม
เดือนมกราได้ส่งฟรีเหมือนเดิมจ้า ส่งฟรีคือเก่าเพียงมกรานี่ กะ อุดหนุนได้เด้อ สองร้อยเก้าสิบบาท ส่งฟรีเหมือนเดิมครับสองร้อยเก้าสิบบาท ขอเอาแบบที่ซีเสร็จมาให้หน่อย อันนี้ครับพี่น้องอันนี้ซีเสร็จแล้ว เป็นไส้กรอกหมู ซีซีประมาณนี้นะครับต้นทางแห้งนะปลายทางอาจจะมีน้ำบอกนิดหน่อยนะครับ แซ่บ สูตรดั้งเดิมเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง อันนี้เป็น หม่ำเนื้อ หม่ำเนื้อสูตรใส่ตับอร่อยมากถึงเครื่องไม่มีกลิ่นเนื้อหอม หอมสมุนไพรก็คือกระเทียม กับตะไคร้ที่เราใส่ไป สั่งได้นะครับหมูว่าสาขายของเลย
ใส่อันนี้ไหม
ฮะ
ถูกอันนี้มันด้วย
ล่ะ
ใช่ไหม
พี่น้องวันนี้กะขอพูดหลายๆนะครับเด้อสั่งได้มามาได้ปกติพี่น้องเห็ดเหตุงานต่อก่อนหมูว่าลาก่อนแล้ว
บ๊ายบายจ้า
สวัสดีครับ
หมูเด้งหมูเด้ง
<laughs>